นัตถิสันติปรังสุขขัง สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี เมตตาธรรมค้ำจุนโลก กราบสวัสดีสหายสายธรรมและสหายสายอากาศช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาส่งงานให้ FC ตรวจอีกแล้วค่ะนะคะ มาส่งงานในการทำงานของแม่นกน้อยนะคะ เพื่อจะส่งงานให้กับเจ้าของบ้านด้วยนะคะ เพราะว่าอีก 2-3 วันพื้นที่ของบ้านหลังนี้นะคะเสา30 ต้นนะคะ ที่เคยถ่ายทำการทำงานให้ดูตลอดก็จะแล้วเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราก็ทำการติดมอบฝ้านะคะ ซึ่งในการติดมอบฝ้าเป็นกรอบรูปนะคะ มอบปัวกรอบรูปนะคะทำจากไม้โพลีสไตรีน PS นะคะ ซึ่งเป็นเนื้อไม้เนี่ยที่แข็งแรงแข็งแกร่งมาก ไม่สามารถที่จะใช้ตัวลูกหมูหรือใบตัดไฟฟ้าตัดได้เลย เพราะตัดแล้วควันขึ้นเขียวเลยนะคะ ต้องใช้เลื่อยเลื่อยเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นเนื้องานเนื้อเดียวกันกับประตูนะคะ ประตู molding yes molding นะคะ ซึ่งเราใช้ในการทำประตูนี้ด้วยนะคะ ก็เป็นงานที่สวยงาม แล้วก็หรูดูดี แล้วก็แข็งแรงทนทานนะคะ เราก็จะประกอบทุกห้องเลยนะคะ ที่ในผนังในห้องบ้านของลูกค้าทุกห้องเลยเราจะประกอบกรอบรูปหลุยนี้นะคะ ซึ่งภายนอกจะใช้เป็นสีน้ำตาลโอ๊กนะคะ ภายในจะเป็นสีครีมนะคะ ครีมลายทองนะคะ ซึ่งสวยงามมาก แล้วก็แข็งแรงนะคะ เนื้อแข็งแรงมากขอบอกเลยนะคะ แล้วก็ในการประกอบชิ้นงานเนี่ยสามารถที่จะไปใช้งานได้หลายประเภทนะคะ ในการใช้กรอบรูปที่ทำอยู่นะคะ แล้วก็ในการประกอบติดตั้งนะคะ เราก็จะมีใช้ปืนลมยิงนะคะ แทนตะปูนะคะ เพราะว่าคอนกรีตเขาจะแข็งแกร่งมาก ไม่สามารถที่จะตอกไปด้วยตะปูคอนกรีต แล้วตัวเนื้อกรอบรูปหลุยโพลีพอลิไตรีนเนี่ยเขาก็แข็งมาก ไม่สามารถที่จะใช้ใบตัดลูกหมูหรือเครื่องตัดด้วยไฟฟ้าได้นะคะ ต้องใช้เลื่อย เขาเรียกว่าเลื่อยรันดา ค่อยๆเลื่อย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 ไปจนกว่าจะขาดนะคะ เพราะว่าความแข็งแรงทนทานแข็งแกร่งแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ โดยมากแล้วเขาจะไม่ได้ใช้กันเพราะว่าราคาค่อนข้างสูงนะคะ เพราะบ้านหลังหนึ่งก็เฉพาะกรอบนี้ก็หลายหมื่นบาททีเดียวนะคะ เฉพาะกรอบหลุยที่เราติดตั้งให้ลูกค้านะคะ สวยหรูดูดีแข็งแรงทนทานไม่บิดไม่งอนะคะ เพราะว่าแกร่งมากเลย ในการประกอบนะคะ ก็ต้องใช้ปืนลมยิง เพราะว่าความแข็งแรงของเขาไม่สามารถที่จะตอกด้วยตะปูคอนกรีตได้นะคะ ต้องใช้ปืนลมแรงอัดนะคะ ยิงเข้าไปแล้วเราก็จะมาตกแต่งรอยรูนะคะ ของตะปูปืนลมนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ด้วยซิลิโคนที่ทำเป็นสีเดียวกันกับเนื้อของกรอบรูปหลุยเนี่ยนะคะ ก็เป็นงานที่สวยงามนะคะ เราก็อยากจะ ให้สิ่งที่ดีๆที่สวยงามให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็เป็นงานที่เป็นเนื้อเดียวกันกับประตูแล้วก็วงกบนะคะ ที่เราใช้อยู่ก็คือ โพลีพอลิสไตรีน PS นะคะ เป็นเนื้องานที่แข็งแกร่งแข็งแรงสวยงามทนทานนะคะ เจ้าหน้าที่ของเราก็บอกว่า บางคนเขาไปทำงานมาหลายสถานที่นะคะ หลายหลายหมู่บ้านนะคะ ก็บอกว่าไม่เคยเห็นนะคะ ที่ เจ้าของหมู่บ้านหรือว่าเจ้าของโครงการเนี่ยจะใช้ กรอบรูปหลุยนะคะ อย่างดีอย่างแพงเพื่อมาประกอบให้กับลูกค้า อันนี้เราก็ อยากให้ความสวยงามแล้วก็ความหรูนะคะ ในการซื้อบ้านนะคะ ลูกค้าก็ซื้อบ้านของเรานะคะ ราคากันเป็นล้าน2ล้านนะคะ หรือว่าหลายล้านบาท เราก็อยากจะให้สิ่งที่ดีๆ ให้ลูกค้าอยู่แล้วก็มีความสุขใจว่ามองเข้าไปบน เพดานฝ้านะคะ ฝ้าสวยงามแล้วนะคะ ก็จะต้องมีมอบมีกรอบรูปนะคะ ที่ประดิษฐ์ประดอยประดับประดาให้ความสวยงามนะคะ เนื้องานของเราก็เลยจะต้องสวยงามไปด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ การประกอบการติดตั้งนะคะ ก็ค่อนข้างยากนะคะ ต้องตัดมุมเข้ามุมเข้าฉากนะคะ ตามมุมเสาตามอะไรต่างๆ แต่ว่า ทุกคนก็พร้อมที่จะทำงาน เพราะว่าทำแล้วเกิดความภาคภูมิใจในความสวยงาม ก็อย่างที่บอกให้สายธรรมทุกท่านและ FC ในการใช้กรอบรูปหลุยโพลีพอลิสไตรีนเนี่ยนะคะ สามารถที่จะทำได้หลายอย่างนะคะ อันนี้เราก็มาทำกรอบรูปนะคะกรอบผนังใหญ่ของบ้านเลยนะคะ กรอบผนังใหญ่นี้ก็สามารถที่จะใช้เป็นกรอบบัวหน้าต่างนะคะ หน้าต่างห้องนะคะ แต่ละห้องเนี่ยเราห้องทำงานที่เราอยากได้หรูดูดีนะคะ พอใส่กระจกลงไปแล้วเราก็นำกรอบรูปหลุยโพลิสไตรีนเนี่ยมา ประกบนะคะ เป็นกรอบล้อมกับหน้าต่างห้องทำงาน แล้วก็หรือที่หัวเตียงนะคะ ที่อย่างที่เห็นนะคะ หัวเตียงเราก็สามารถที่จะมาประกอบนะคะ เป็นภาพโดยใส่ วอลเปเปอร์ลายที่สวยๆ แล้วก็นำกรอบรูปหลุยนี้มาประกอบที่หัวเตียง หรือว่าที่ผนังบ้านผนังห้องของเรานะคะ มุมใดมุมหนึ่งที่เราอยากจะติดภาพนะคะ อย่างบ้านหลังนี้เขาก็ติดภาพองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ทั้งหมดนะคะใน10รัชกาลนะคะ ซึ่งติดไว้ที่ผนัง ก็เป็นความสวยงามและเป็นความหรูดูดีนะคะ ก็เลยอยากจะบอกสหายสายธรรมแล้วก็ เพื่อนๆ FC ทุกท่านว่าในการที่จะใช้กรอบรูปกรอบหลุยเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้หลายอย่างหลายประเภทนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำกรอบรูปหรือว่ามาทำหม้อฝ้านะคะ เราก็นำไปประดับตกแต่งที่ผนังบ้านของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหมู่บูชานะคะ หรือว่ารูปภาพบางท่านเนี่ยท่านแต่งงานนะคะ ก็จะมีภาพแต่งงานนะคะ อันนี้เป็นกระจกแสงซึ่งสามารถที่จะทำให้บ้านดูกว้างดูสว่าง เราก็นำ กรอบหลุยนี้นะคะมา ตัดกรอบมุมกระจกให้หรูดูดีให้สวยงามได้ เพราะทุกอย่างทุกงานเนี่ยค่ะนี่ก็เป็นกรอบรูปนะคะ ซึ่งเป็นโอวาทธรรมคำสอนของพ่อหลวงพ่ออำนาจโอภาโสนะคะ ซึ่งท่านก็ได้มอบให้มาเราก็นำนะคะมาโชว์ไว้ว่ากรอบรูปนี้สามารถทำได้หลายอย่างหลายประเภทนะคะ แล้วก็ มีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้ได้ อันนี้ก็แนะนำบางท่านแต่งงานแล้วอยากจะโชว์รูปแต่งงานก็สามารถไปประกอบมุมได้นะคะ อันนี้เมื่อไม่กี่วันนี้เราก็ให้ดูเนื้องานของเราในการประกอบเคาน์เตอร์ครัวนะคะ จับเฟี้ยมก่อฉาบนะคะ เป็นงานที่เราได้ทำกันเมื่อ 3-4 วันที่แล้วนะคะ ขณะนี้เราก็งานความพร้อมในด้านเคาน์เตอร์ครัวของเราก็เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการประกอบในการฉาบ นะคะ ตกแต่งต่างๆทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลยย้อนให้ดูว่าภาพวันนั้นที่เราให้ทุกท่านดูวันนี้เสร็จเรียบร้อย 100% แล้วนะคะ ที่เราจับเฟี้ยมปูกระเบื้องฉาบกันวันนั้นก็คือ ในครัวผนังครัวเราจะติดกระเบื้องหมดถึงเพดานฝ้าทั้ง4มุมเลยนะคะ แล้วก็ติดพัดลมดูดอากาศให้ด้วยนะคะ เวลาเราเข้ามาในห้องครัวหรือปรุงอาหารหรือตู้ไมโครเวฟอะไรต่างๆ ก็ดูดกลิ่นนะคะ ฟอกอากาศออกไปนะคะ ดึงอากาศออกไป นะคะ เราก็ติดตั้งให้ลูกค้าด้วยนะคะ อันนี้ลูกค้าก็ไม่ได้ขอไม่ได้อะไร แต่เราก็ติดไว้ให้เลย เพื่อดูดอากาศดูดควันนะคะ เดี๋ยวก็จะมีเครื่องมีตัวดูดควันนะคะ ตัววุดดูดควันอีกจุดหนึ่งนะคะ อันนี้เราก็ใส่ลิ้นชักให้นะคะ บานใต้อ่างล้างจาน บานสำหรับใส่ถังแก๊สนะคะ แล้วก็บานใต้เตาแก๊สนะคะ ด้านมุมขวานั้นเราก็ทำระดับต่ำลงมา พอตั้งเตาแก๊สปุ๊บก็จะระดับเสมอกันนะคะ ตรงเคาน์เตอร์มีอ่างล้างจาน ด้านซ้ายมือนี่ก็สำหรับ มีลิ้นชักนะคะ ใส่ช้อนใส่มีดใส่อะไร แล้วก็ด้านบนก็สามารถที่จะตั้งกระติกน้ำร้อน ตู้ไมโครเวฟ ตั้งหม้อข้าวนะคะ เราก็ทำไว้ให้ลูกค้าพร้อมใช้เลยนะคะ อันนี้ลูกค้าก็ไม่ได้ขอมานะคะ เราก็ทำให้ เพราะว่า จริงๆแล้วเราก็ต้องใช้งานนะคะ ไฟเราก็ประกอบให้เป็นที่เรียบร้อยหมดทุกห้องแล้วนะคะ เป็นที่สวยงามนะคะ แล้วก็เตรียมทำความสะอาดเตรียมส่งงานนะคะสำหรับภายในนะคะ เราติดมอบฝ้าเสร็จอะไรเสร็จก็ทุกอย่างเรียบร้อยหมด 100% นะคะ เพราะว่า ไฟก็ประกอบเรียบร้อยนะคะ เหลือติดมอบอย่างเดียว เราติดมอบเมื่อวานกับวันนี้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อย 100% เราก็จะทำความสะอาด แล้วก็ส่งมอบงานให้กับเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านก็จะมาตรวจรับงาน อันไหนที่อยากให้เราแก้ไข เขาก็จะเขียนไว้ว่าตรงนี้นะ ตรงนี้หน่อยนะ ตรงนี้หน่อยนะ แต่ว่าอันเนี้ย เพื่อนก็มาตรวจงานให้ลูกสาวเขาทุกวันนะคะ วันละหลายๆรอบ อันไหนที่อยากปรับเปลี่ยนก็คือปรับเปลี่ยนได้ทันทีนะคะ เราก็จะได้เสร็จได้ทันเวลานะคะ แล้วก็ถ่ายทำให้ดูเมื่อวันก่อนนี้ที่บอกว่าเจ้าของบ้านอยากได้ระเบียงหน้าบ้านเพิ่มมาอีกหน่อยนึงนะคะ ก็จะได้เป็นพื้นที่หน้าบ้านเพิ่มนะคะ เราก็ทำการ ปรับดินปรับพื้นที่เจาะเข็มหนุนเทปูนนะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตามใจเจ้าของบ้านเลยค่ะ ทุกอย่างที่ต้องการทุกอย่างที่อยากได้บอกเรา เราก็จะทำให้ทันทีนะคะ ก็มาแสดงความเข้าใจกันว่าอยากได้ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ ในช่วงที่เราทำงาน เราก็พร้อม หลังจากที่เทแล้ว1วันนะคะ เสร็จแล้ว แล้วก็ทิ้งไว้1วันแล้วเราก็มาปูกระเบื้องนะคะ ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ระเบียงหน้าบ้านที่เพิ่มขึ้นนะคะ อันนั้นก็คือเป็นงานที่เราจะต้องเตรียมความพร้อมส่ง อันนี้เราก็มาตรวจงานกัน ที่ได้เล่าให้ FC และก็สหายได้ฟังว่าแม่นกน้อยได้มาทำบุญถวายไม้ฝาเชอร่าที่ทำห้องพักเรือนนอนของผู้ที่มาปฏิบัติธรรมวัดวังหินนะคะ เราก็ปูกระเบื้องนะคะ กระเบื้องก็ถ่ายทำให้ดูเมื่อวานนี้นะคะ 3 วันนะคะ ที่มีสุภาพสตรีคนเก่งเขาปูกระเบื้องคนเดียวนะคะ ใช้เวลาอยู่ 3 วันนะคะ กระเบื้อง 130 ตารางเมตรนะคะ เขาปูคนเดียวเลยนะคะ 3 วัน วันนี้เราก็ไปตรวจงานก็ทำการนะคะ ยาแนวกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็คือเนื้องานนะคะ ที่แม่นกน้อยไปตรวจงานไปทำงาน แล้วก็ส่งงานมาให้สหายสายธรรมสหายสายอากาศได้ดู แล้วก็ได้ตรวจ แล้วก็ได้ดูข้อมูลว่าอะไรที่ใช้ประโยชน์กับอะไรได้บ้าง เผื่อนำไปประยุกต์ใช้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยที่กรุณาติดตามช่องแม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงมาโดยตลอดทุกวัน แล้วก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยดีมาโดยตลอดนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากเลยกับแม่น้องน้อยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง มีสาระบ้างไม่มีบ้างก็ต้องขออภัยด้วย มีข้อแนะนำติติงก็เข้ามาได้นะคะ ไม่ใช่ชมอย่างเดียวติบ้างก็ได้นะคะ เรายินดีน้อมรับฟังนะคะ หรือว่าจะให้เราเล่าเรื่องอะไรหรือมีเรื่องอะไรส่งมาให้เรานะคะ ได้เล่าเราก็ยินดีนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยหัวใจจริงๆ ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆ ขอให้บุญรักษาให้เทวดาคุ้มครอง ให้ทุกท่านมีทรัพย์สินเนืองนอง มีเงินมีทองไหลมาเทมา ให้งอกให้เงยเหมือนถั่วเหมือนงา ประสิทธิลาภาภวันตุเต สาธุ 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 อนุโมทามิ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะสำหรับวันนี้ แม่นกน้อยบ้านไร่ภูหลวงก็ต้องขอกราบสวัสดี แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ